วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Guacamole กัน ได้อะโวคาโดลูกใหญ่มา ใหญ่มาก เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมาผ่าอะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดนี่ต้องสุกนะ สุกแบบพอกินไม่รู้จะเป็นยังไงข้างในเนี่ย โอ้ว้าว just peel out ใหญ่มากค่ะ เอาเม็ดออกนะคะ เสร็จแล้วก็เปลือก ปอกเปลือกแบบนี้ ง่ายๆเลย เห็นหลายคนนะคะ ที่มีอะโวคาโดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำเมนูไหน วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเมนูแสนอร่อยนะคะอะโวคาโด Slice up lovely อู้ใหญ่เกิน ตรงนี้นิ่มนิดนึงขอเอาออก อาจจะกลัวจะไม่อร่อยนะแล้วก็ใส่นี่เลยค่ะ I think I'm gonna make half ทำครึ่งเดียวพอ เยอะ ได้แบบนี้นะคะ แบบนี้แบบนี้นะ เสร็จแล้ว อุ๊ย หรือว่ายังไงมันก็มาแล้วก็เดี๋ยวทำเลยทีเดียว ลูกใหญ่อะ ใหญ่มาก ที่บ้านก็มีนะคะ แต่ที่บ้านคือตีนเป็ด ไม่ใช่อะโวคาโดหั่นเลย เนาะ ใหญ่มากค่ะ อาจจะต้องเพิ่ม ไม่คิดว่าลูกเขาจะใหญ่ขนาดนี้ อาจจะต้องเพิ่มส่วนผสมอย่างอื่นด้วย หลักๆแล้ว Guacamole ก็คือนะคะ วันนี้ได้แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วบิ่มมีที่บดมันบดแบบนี้ค่ะ แล้วบิ่มก็จะใส่น้ำมะนาวก่อนเลย คือกลัวเขาจะดำก็ใส่น้ำมะนาวก่อนนะคะ แล้วก็บดเขาหน่อยหยาบๆเพื่อไม่ให้ผิวเขาดำนะคะ จะได้หยาบๆแบบนี้ ไม่ต้องนิ่มมากนะคะ เพราะว่าเราต้องการ chunky นิดหน่อย เสร็จแล้ว ใส่หอมแดง หอมขาว หอมอะไรก็แล้วแต่ที่มี จริงๆแล้วในสูตรเขาให้ใส่มะเขือเทศสับ แต่ว่าบิ่มไม่มี บิ่มก็เลยจะใส่ซอสที่บิ่มทำเมื่อวานนี้ ใส่เกลือพริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่ผักชี ผักชีฝรั่ง แล้วก็ mash it up. That's it. โอ้แบบนี้นะคะ สีสวยงาม สีสวยงามมากค่ะ โอเค there you go. Guacamole. อ่ะชิมรสก่อนนะคะ อร่อยมาก มาดูวิธีทาน นี่บิ่มปิ้งขนมปังเอาไว้นะคะ ก็จริงขอเติมเกลือนิดนึง เติมเกลือหน่อยนึงค่ะ เพราะว่ายังไม่เค็มพอ เติมเกลือหน่อย พริกไทยนิดนึงนะคะ พริกไทยหน่อยนึง ชิมรส คนสีสวยไหมคะ อ่ะ อันนี้ขนมปังซาวโดที่บิ่มปิ้งเอาไว้ ก็โปะหน้าไปเลยค่ะ เยอะๆ เยิ้มๆ There you go. Guacamole on toast. ทานให้อร่อยนะคะ เดี๋ยวลองเลย Yummy.